สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาเจาะลึกแล้วก็อัปเดต รวมไปถึงในเรื่องของการตอบคำถามสำหรับสมาชิกหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะครับผมในส่วนของการลงแอปพลิเคชันเป๋าตังหลายท่านก็มองว่ายากซึ่งก็ยากจริงๆนะเพราะว่าเวอร์ชันโทรศัพท์เราก็ต้องรองรับถูกไหม ยากและท้าทายกว่านั้นครับก็คือเรื่องของการสมัครบัญชี GWallet โอ้โหอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใช้ความพยายามและเทคนิคพอตัวเลยทีเดียวนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของการสมัครบัญชี GWallet เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะเราจะต้องเติมเงินของเราผ่าน GWallet นะครับเข้าไปสมทบกับเงินภาครัฐที่สนับสนุนให้ไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนะครับใครที่เป็นกลุ่มประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์ก็จะต้องไปกดรับสิทธิ์ถูกป่ะนะฮะแต่ว่าสิ่งที่จะไปถึงในวันดังกล่าวนั้นนะครับผมก็จะต้องสมัครนะแอปพลิเคชันเป๋าตังรวมไปถึงในเรื่องของการสมัครบัญชี GWallet วันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรทั้งสองกลุ่มนะกลุ่มผู้ที่ไม่เคยใช้สิทธิ์มาก่อนเลยทำอย่างไรและกลุ่มที่เคยใช้สิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งถึงเฟสห้ามาแล้วทำอย่างไรอ่ะวันนี้เรามาแบ่งปันกันนะครับเราเริ่มจากกลุ่มคนที่ไม่เคยสมัครใช้บริการหรือไม่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งมาก่อนเลยนะครับผมทำอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับนะครับกระบวนการขั้นตอนนะฮะไม่ยากนะครับผมไม่ยากก็เดี๋ยวเรามาไล่เลียงวิธีการกันนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับหลังจากที่มีการสมัครหรือนะครับติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังไปแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อนั่นคือการสมัครบัญชี GWallet นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นะครับแล้วก็จะต้องทำนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเติมเงินของเราเข้าไปได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่จะต้องทำทำอย่างไรนะครับมาดูกันนะทีละขั้นตอนนะครับเริ่มจากในส่วนของการเข้าไปหรือกดเข้าไปแอปพลิเคชันเป๋าตังหน้าแรก จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็คือเรื่องของ GWallet เลยนะในเรื่องของตัวแรกตรงนี้นะ เราก็เห็นปุ่มคำว่าสมัครใช้บริการถูกป่ะนะฮะแล้วก็เริ่มกดสมัครนะคำว่าใช้บริการนะครับเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่สองนะนะครับอันนี้กลุ่มนี้คือไม่เคยใช้สิทธิ์มาก่อนนะครับ ก็จะมาปรากฏสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับการกดเข้าใช้งาน GWallet นะซึ่งมันก็จะมีติ๊กถูกสิทธิ์พวกนี้นะครับก็ดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ พอเสร็จปุ๊บมาสู่ขั้นตอนที่สามเขาก็จะให้เราอ่านนะครับเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับพร้อมกับกดตกลงนะติ๊กถูกก่อน แล้วก็ดำเนินการกดตกลงนะครับนะปุ่มสี ตรงนี้นะครับด้านล่างสุดนี้นะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับเป็นในเรื่องของข้อมูลบัตรประชาชนเราก็ใส่เลยครับระบุนะครับรหัสหลังบัตรประชาชนนะอันนี้ก็ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดนะขั้นตอนนี้นะครับผมก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะนะครับตามด้วยเลขรหัสหลังบัตรประชาชนอ่ะตามสเต็ปที่บอกเลย นะครับเสร็จแล้วก็กดถัดไปก็จะมาปรากฏอะไรครับในเรื่องของข้อมูลที่ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์สำคัญนะเพราะว่าจะต้องนะครับผมเป็นเบอร์ที่เราใช้เครื่องนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ถ้ามีอีเมลก็กรอกอีเมลตรงนี้ไปต่อมาครับในเรื่องของเกี่ยวกับรายละเอียดนะที่เรียกว่าข้อมูลติดต่อนะอันนี้เราก็ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ข้อมูลที่อยู่นะซึ่งมีอะไรบ้างมีในเรื่องของที่อยู่บ้านนะครับรหัสไปรษณีย์นะครับจังหวัดอำเภออะไรพวกนี้ครับก็กรอกตามนี้เลยนะยาวนิดนึงนะครับยาวนิดนึงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นกรอกข้อมูลที่ทำงานนะครับว่าเราทำงานที่ไหนอย่างไรนะครับก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ นะครับระบุในเรื่องของกลุ่มอาชีพซึ่งอันนี้ไม่ต้องพิมพ์นะเขาให้เลือกนะครับแล้วก็รายได้โดยประมาณนะก็กรอกตามนี้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับรายละเอียดนะก็ดูตรงนี้นะครับแหล่งที่มาของเงินมาจากไหนนะครับก็เลือกนะเลือกนะครับแล้วก็ คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับเราก็ติ๊กตามนี้มีสารภาพนะครับในเรื่องของการเมืองหรือไม่อย่างไรแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับก็ไม่มีเนาะไม่มีนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมอีกโอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ตอบคำถามตามรายละเอียดนี้นะครับผมนะเออนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านอาจจะเขาเรียกว่าไม่ชอบในเรื่องของข้อมูลเนาะแต่ว่าเนื่องด้วยในเรื่องของ GWallet เขาก็ระบุให้เราจะต้องทำการกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ มาสู่ขั้นตอนที่เก้านะครับก็จะมาให้เราเนี่ยนะครับอ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งอันนี้พอเราอ่านรายละเอียดเรียบร้อยนะครับก็ติ๊กยอมรับนะครับแล้วก็กด ยอมรับนะครับเพื่อสามารถนะครับดำเนินการสมัครต่อไปนะครับถ้าไม่ยินยอมจะไม่สามารถดำเนินการสมัครนะในกระบวนการถัดไปได้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องรับทราบนะนะครับอันนี้คือสามารถที่จะกดตรงนี้ก่อนแล้วก็กดยอมรับตรงนี้นะครับ นะสิ่งที่เป็นไฮไลท์หนึ่งเหมือนกันก็คือเรื่องของขั้นตอนที่สิบเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับการสแกนใบหน้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราคุ้นเคยกันดีสำหรับโครงการภาครัฐนะครับเรื่องของการยืนยันตัวตนเนี่ยนะ เอ่อ เรื่องของการสแกนใบหน้าก็ลักษณะสเต็ปเหมือนเดิมครับ อยู่ที่นะครับในเรื่องของการใช้แสงสว่างเขาก็มีคำแนะนำ เรื่องของการขยับใบหน้าที่อยู่ในส่วนวงกลมนะ ซึ่งเขาจะมีวงกลมสีเขียวให้เราบอกนะครับ บอกเราพยายามนะครับ ลืมตานะ ไม่หลับตาเนาะนะครับ แล้วก็ไม่ใส่อุปกรณ์ต่างๆเนาะ ก็เป็นหน้าของเราเลยนะครับ เมื่อสแกนเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็รอสักครู่มันก็สแกนใบหน้าของเรา แล้วก็ยืนยันใบหน้าของเราได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาปรากฏข้อมูลเพื่อให้เราดำเนินการอะไรครับ ยืนยันข้อมูลของเราในการตรวจสอบข้อมูลการสมัครก่อนทำการยืนยันการสมัครนะครับ ผมนี่ฮะ ก็ดูรายละเอียดนิดนึงว่าถูกต้องไหมนะครับ เสร็จแล้วครับ หน้าหลักของเป๋าตังครับ ก็จะกดตรวจสอบสถานะหลังจากการสมัคร จะต้องรอผลการสมัครสักครู่หนึ่งเห็นไหม มันจะต้องรอให้ประมวลนะครับ พอประมวลเสร็จปุ๊บในขั้นตอนที่สามเนี่ย ในขั้นตอนที่สิบสามเนี่ยนะ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ก็คือ GWallet นะครับ ใช้สิทธิ์อันนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทำยังไงต่อนะครับ มันจะมีปุ่มด้านล่างที่เปลี่ยนไปก็คืออะไรครับ สามารถที่เติมเงินนะ หรือว่าโอนเงินได้ คือในเรื่องของการเติมเงินเราเข้าไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวว่าด้วยคลิปถัดไปแล้วกันนะว่าเติมอย่างไรก็เดี๋ยวมาแบ่งปันกัน พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็คือว่าสามารถที่จะเติมเงินของเราเนี่ยเข้าสู่บัญชี GWallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้แล้ว พร้อมกับเตรียมพร้อมในเรื่องของการใช้สิทธิ์โครงการดังกล่าวได้นะ นี่คือจบนะ กลุ่มที่ไม่เคยนะครับ ผมสมัครใช้บริการ GWallet มาก่อน ก็ดำเนินการทำประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงใครที่ ลบแอปพลิเคชันไปแล้วถูกไหมนะครับ แล้วเราก็กลับมาเพื่อติดตั้งอีกครั้งหนึ่งก็จะต้องสมัคร GWallet อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ภาพประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสำหรับกลุ่มคนที่สมัครมาก่อนนะฮะ ดูว่ามันมีลักษณะวิธีการแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เป็นกลุ่มคนที่นะครับสมัคร GWallet นะครับ ผู้ที่เคยสมัครใช้บริการนะครับของเอ่อเขาเรียกว่าบัญชี GWallet มาก่อนนะ หรือพูดง่ายๆเคยใช้สิทธิ์โครงการนะครับ คนละครึ่งเฟสหนึ่งถึงเฟสห้ามาก่อนทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการกันครับ ทีนี้รูปแบบนะครับผมนะสำหรับในเรื่องของการเข้าไปเนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันนะ ก็คือเปิดในเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตังไปนะครับ แน่นอนครับมันจะมีคำว่าสมัครใช้บริการตรงนี้นะนะสมัครใช้บริการตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดำเนินการเหมือนสเต็ปเลยก็คือกดนะสมัครใช้บริการ ดูข้อมูลรายละเอียดของกระเป๋าตังภาครัฐนะครับ ติ๊กแบบนี้แล้วก็เข้าใช้งานนะครับในเรื่องของ GWallet นะครับ อ่านข้อตกลงเหมือนเดิมนะครับ จัดการข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะครับ แล้วก็กดยอมรับแล้วก็ยืนยันเขาบอกว่าเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้นะก็จะต้องมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ ดังนั้นเนี่ยจะต้องรับทราบรายละเอียดข้อตกลงตรงนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ผมก็จะต้องเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการสแกนใบหน้านะครับ ต้องมีการสแกนใบหน้าเหมือนเดิมนะครับ เชื่อว่าหลายท่านคุ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดำเนินการสแกนใบหน้าไป เสร็จแล้วครับก็จะปรากฏในเรื่องของข้อมูลรายละเอียดของเรานะครับผมก็ตรวจสอบรายละเอียดนะว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรเห็นไหมนะครับก็ไม่ต้องไปกรอกอะไรข้อมูลเอ่อเพิ่มเติมเหมือนกับกลุ่มคนที่ไม่เคยสมัครมาก่อนถูกไหมฮะมันก็จะข้ามมาเลยตรงนี้ดูรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับเช็คข้อมูลให้ถูกต้องนะเบอร์โทรศัพท์อีเมลต่างๆที่อยู่นะครับผมเสร็จแล้วถ้ามันถูกต้องและอัปเดตเราก็ดำเนินการอะไรครับกดยืนยันข้อมูลแต่ถ้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างเช่นเบอร์มือถือถูกไหมเราก็ต้องทำการอะไรครับกดปุ่มที่มันเป็นเนี่ยฮะที่มันเป็นเอ่อตัวที่คล้ายๆเป็นเอ่อรูปปากกาหรือดินสอเนี่ยกดเข้าไปแล้วดำเนินการแก้ไขอันนี้หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่านะครับผมแก้ไขข้อมูลได้ไหมแก้ไขได้นะเสร็จแล้วก็ดำเนินการกดยืนยันนะครับอ่านี่เป็นสิ่งที่ควรทราบแล้วก็เหมือนเดิมครับรอสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งเพื่อจะระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูลของท่านนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะมาปรากฏสถานะการสมัครบัญชี GWallet สำเร็จเห็นไหมง่ายขึ้นนะคนที่เคยใช้สิทธิ์หรือเคยเปิดนะครับในเรื่องของ GWallet อยู่แล้วก็ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับแล้วก็ดำเนินการอะไรครับเติมเงินเข้าไปเพื่อทำการอะไรครับทำการเอ่อเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ไปดำเนินการกดนะครับรับสิทธิ์เสียก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้สิ่งที่เอ่อเขาให้มาอีกนิดนึงเรื่องของข้อมูล Error นะเกี่ยวกับการใช้งานระหว่างหรือการสมัครระหว่างบัญชี GWallet เนี่ยยกตัวอย่างเช่นครับในเรื่องของข้อความนี้นะครับก็คือการใช้สิทธิ์ตามการกระตุ้นนะครับเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจอันนี้คือเราต้องอะไรครับทำการสมัครใช้บริการก่อนอ่าถ้าขึ้นแบบนี้นะเช็คดูดีๆถ้านะครับในเรื่องของการขึ้นข้อมูลว่านะกำลังตรวจสอบข้อมูลนะอันนี้ก็คือรูปแบบของการรอตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือสมัครใหม่นะถ้าขึ้นแบบนี้สมัครใช้บริการใหม่สมัครใช้บริการไม่สำเร็จนะครับก็ต้องสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับกรอกข้อมูลบัตรประชาชนอีกครั้งอันนี้เราก็ต้องไปอะไรครับทำการกรอกข้อมูลตามคำแนะนำนี่แหละนะครับสแกนใบหน้าไม่สำเร็จเห็นไหมครับมันก็จะมีขึ้นเยอะนะสแกนใบหน้าไม่สำเร็จเกินกำหนดนะมันหลายครั้งเกินแล้วเขาก็แนะนำไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ต่อเห็นไหมครับอันนี้ก็ว่าด้วยรูปแบบก็อย่าลืมนะดูรายละเอียดตรงนี้ยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะครับเขาก็ให้แนะนำไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม สมัครใช้บริการไม่สำเร็จนะครับผมนะเกิดข้อผิดพลาดระหว่างการสมัครกรุณาสมัครใหม่นะก็สมัครใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเป็นข้อมูลที่โอกาสจะเกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมท่านไหนที่เขาเรียกว่าดำเนินการสมัครนะครับครั้งแรกหรือเคยสมัครมาแล้วนะครับก็ดูกระบวนการขั้นตอนที่เราแบ่งปันตรงนี้ได้เกี่ยวกับการสมัครบัญชี GWallet อันนี้สำคัญนะแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผู้ที่จะดำเนินการกดรับสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในระบบภาษีอยู่นอกระบบภาษีนะครับผมแล้วสิ่งที่ หลายท่านถามมาว่าก่อนที่จะไปกดรับสิทธิ์วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเนี่ยต้องทำอะไร หนึ่ง เราจะต้องลงแอปพลิเคชันเป๋าตังก็เช็คเวอร์ชันโทรศัพท์ของท่านด้วยนะครับเมื่อลงเสร็จปุ๊บก็จะต้องดำเนินการสมัครบัญชี GWallet นี่คือ step ที่สองที่จะต้องทำให้สำเร็จนะครับผมเพื่อจะไปสู่ step ที่สามนั่นคือการกดรับสิทธิ์นะแล้วก็ step ที่สี่คือการอะไรครับเติมเงินเข้าสู่บัญชี GWallet แล้วก็ step สุดท้าย step ที่ห้าก็คือการใช้บริการตามสิทธิ์ที่ท่านพึงได้นะครับก็คือสูงสุดสองร้อยบาทต่อวันนั่นเองนะครับผมภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวว่ากันในเรื่องของรายละเอียดที่เตรียมพร้อมเกี่ยวกับนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตังวิธีการและเข้าใจในเรื่องของการใช้งานเราก็จะมาอัปเดตแบ่งปันแบบนี้ให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ